ดอกมันตัวนี้ครับผม
จ้า
โอ้แต่แดดที่ดีนี่เนาะ
น่านะ
แดดมี
เห็นเนาะดอกนี้เนาะ สองจ้า อาด จุ่มนี่ เอ้ย คู่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศน้ำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่ห้าเนาะจ้าห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาไปหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แมนครับผม
พี่กัดวันนี้เขามาพามาปีนภูปีนเขาหน่อยเนาะ
แมนครับผมมาปีนเขากินหอดเขาอีกแล้วครับผม
จ้ากะไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าขึ้นภูขึ้นเขามื้อนี้สิได้สิมานบ่เนาะจ้ามีเห็ดหยังเฮาเก็บแน่ไปกันเลยจ้า
ไปครับผมมาพูดน้องเมฆตำบลหนคาอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลคือเก่าครับผมไปครับ พามาปีนคู่ปีนเขาอีกแล้วครับผมวันนี้ กินหอดเขาอีกแล้วครับ
ไปจ้าลุยลุย
ลุยน้ำกันครับวันนี้ โอ้ย มายำได้กะคือเก่าผู้บ่ ต่ำลงจากเถื่อพี่น้องฝนตกสองเถื่อสามเถื่อกับบ่ยกพื้นกันแท่หน้าครับผม ขึ้นไปตามรองเขาแคบๆนะครับผม
สู้สู้
<laughs> สู้ๆวะ มาปานในสู่อยู่แล้วครับผม ชินอดเขาหลาย
วันที่สาม
แมน
ห่างเขาแป๊บเดียวก็ขึ้นหอเขา
<laughs> แดดดีค่ะครับมื้อนี้แต่จักสิเบิดมือหรือบ่ครับ เอาเขามาปลาไงปลาทึบครับผมปลาเห็ด เห็นแล้วครับผม
โกแดงบ่เอา
ใช่ละ
โกแดงนี่
เป็นหยัง
คือหลงไปไง
เอาอีกแล้วบ่
มันเพิ่นเก็บไว้ให้บ่ดอกแรกแห้งมัน
โอ้ยออกจากมงเก่าเด้อครับผม
เอ้ยผู้สาวพอกี่เก็บไว้ให้
ไม่ไหมครับผม
ตัด ตัดขาผมอย่างดี
เนาะโอ้ดีแฮง
<laughs>
<laughs> เบิ่งไงครับ
ดอกน้อยเพิ่นก็เห็นเก็บออกไว้
ลิงเด้อครับเก็บเหรียญครับผม
เฮ็ดจังได๋บาดนี่สิเหลือให้เฮาเก็บบ่ล่ะ โอ้ย
เลยครับ
เฮาบ่ได้เก็บเอาดอกอ้ายเพิ่นเก็บไว้เบิดเอาโลด
เก็บเหรียญบีทิมก็มีได้ครับผมเพิ่นขึ้นมาก่อนไปจ้ะครับลิง
เพิ่นอยู่กับหมี
เพิ่นขึ้น แม่เพิ่นขึ้นมาเป็นหมู่เลยได้ครับ
เป็นฝูง
เป็นฝูงใหญ่ โอ้เป็นจะได้เด้อครับมื้อนี้ แล้วมองกับบีจนมุนเบิดเอาบ่ได้ ครับผมเอาดูน้ำกันไปคือเก่าครับผม ดอกนี้สงสัยคนสิบ่เห็นเนาะแต่ที่แรกเนาะ
ปลอดภัยบ่
ปลอดภัย
ตรงนั้นคือบ่ปลอดภัยซะนะ
แต่ได้อุ่น
คนนี้
เงื่อนผู้เวยอยู่นะครับผม เอาได้บ่เลย โอ้เจอมุนแห้งเลย
มันดีแล้วอ่ะ
นี่ครับ นั่น โอ้ย เห็ดเหรียญเบิดพี่น้องบีเหรียญก็มี
ของคนขาวดีอยู่นี่คนดีเลย
บีมันเบิดเนาะ
เสือกระโดดเลยก่อน
โอ้ <laughs> เก็บไว้ให้กับบ่เก็บดีๆเนาะ
ฮักเคิง
หาเครื่องไว้เลยโอ
เออ้
ย ดอกนี้งามครับผม
มาเด้อขวัญเอ้ย เรือดอกหนึ่งเพิ่นบ่ทันได้เก็บ
ดอกนี้เพิ่นบ่ทันสู้นะครับพี่น้องผม
มันบ่เห็น มันบ่เห็นเนาะดอกนี้เนาะ
แม่น
ค่ะ
เพิ่นบ่เห็นกับใครแน่ครับผม เฮ็ดหยัง
แดงคาลาย
นี่เด้กิ๊กนี่ดอกหนึงนี่ แม่นบ่นี่แดงๆนี่ นี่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 
นี่ล่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่พี่เนาะ
บ่ อันเดี๋ยวเขาเอาตัวนั้นเอาตัวนี้กัน แดงข้าลายก็อยากออกพี่น้องผมบัดนี้ แดดมีก็บ่พอข้าวก็ว่าฝน
กำลังมีแดดคันแดดดีๆเพิ่นสิออกดีบ่จักอ้าย
แม่น
ดอกงามเด้นี่ดอกใหญ่ ใหญ่กว่าดอก สองดอก
สองดอกบนตัวนี้ครับผม
จ้า
โอ้ถ้าดอกแดดดีๆนี่เนาะ <laughs> โอ้ย
อิหยัง เฮ็ดแม่ใหญ่วิ่งเลย
ว่าแต่ไม่ไงผู้ ตากล่องก็วิ่งคือกัน
ตะกล่องก็วิ่งเองบ่
<laughs> วิ่งเองกัน
ขออภัยเด้อจ้ะ
นะครับผม
จ้ะ
อืม ดอกกำลัง
เอาเพิ่นสิมีจักดอกเนาะเนาะ
<laughs> โอ้
จ้ะ อ่าดอกนี้ก็ปลอดภัยจ้ะ
ปลอดภัยจากเจ้าจ๋อ
ปลอดภัยจากเจ้าลิงเจาะ อึบ
<laughs>
นี่จ้ะ เอา ผลของแคนคืองามแท้ อ่ะสมบูรณ์แบบแฮะ
ดอกใหญ่เนาะ
จ้ะ
ไงครับ อุ้ย ดอกสมบูรณ์ให้อุ้ยกรอบขนาดด้วยขา
ตะวันเนาะ เป็นไว้ตั้งสองสามมื้อก็บ่มีเห็ด ตั้งผู้นี่เนาะ
แม่น้องดำบ่น่ะ
เฮ้ยเร็ว แม่นจ้าน้องดำมาเด้อขวัญเอ้ยเห็นอีกแล้วได้เย็บเย็บไป
ฮึเกือบเนาะ
อันนี้ก็
โอ้เพิ่นกำลังออกใหม่ครับผม นี่สองดอกสามดอกคนนี้นี่ แม่น้องดำบ่น่ะ
เฮ้ยเร็ว แม่นจ้าน้องดำมาเด้อขวัญเอ้ยเห็นอีกแล้วได้เย็บเย็บไป
ฮึเกือบเนาะ
อันนี้ก็
โอ้เพิ่นกำลังออกใหม่ครับผม นี่สองดอกสามดอกคนนี้นี่
รอบก่อนห่มนี่บ่มีเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
เอาถอยไปเอาดอกนั่น
เกือบเนาะ
ไอ้พวกกี้เกือบเหยียบจ้ะ
ถอยถอยถอย ถอยครับผม
ดอกอ้วนๆนึงไอ้เอ้ย
เนาะ นี่ครับ โอ้ตัวปูขนาดเลย
จ้ะ
เอาเพิ่นสิเริ่มบ่จักครับผม
อีกดอกจ้ะ
โอ้ยกำลังตะปุกขึ้นครับผม
จ้ะ อือดอกบักใหญ่เนาะดอกนี้เนาะ
นี่ครับ ออกโยงห่างเนาะ
จ้ะ
เพิ่งดำก็อึดครับผมหายาก
วันนี้สีอ้อมผู้แล้วเนาะ
แม่นครับผม
เฮ็ดกำลังได้อ้อหน่อยนึงพี่น้อง
นี่แม่ครับ โอ้ย
อันนี้ลิงเก็บซอยเลยได้นี่
<laughs> ลิงเก็บซอยนำบ่
จ้า
โอ้ยเดี๋ยวน้ำกันครับผมสิพาอวยครับผมบัดนี้หาอวยกลับเมื่อครับ
ไม่มีเนาะ
เฮ็ดบ่ค่อยมีครับผม
น้องชมพู่นางเอกของเฮาก็บ่พอกันเลยจ้ะ
แม่นบ่เห็นชมพู่เด้อครับมื้อนี้ บ่เห็นกันเลย แสดงว่าบ่ทันเกิดโอ้ ต้องรออีกสักก่อนครับผมเพราะว่าฝนแห้งหลายสองมือสอนเนาะกิก อยู่เทิงหลังเขานี่ครับผม ดินก็เย็นแน่ อากาศความเบาบ่ทันถึงครับผม ไปครับผมหาทางลงเมื่อครับบัด
พวกพาเก็บเห็ดขาวดินลงมืออะไรจ้ะพี่น้อง ก็มีเห็ดหน่อยนะ
แม่นครับ
เห็ดโกก็ บ่มีลายจ้ะ
น้อยๆแต่ละอย่างครับผมมื้อนี้เฮ็ดอืดแห้งครับผม บ่สมคิดฮอดเลย
ตือบอตือบอ
<laughs> คิดฮอดเขาครับผมมาหาเขา
ตือบอพอกิ๊กนะคือหอดตะเขา
โอ้
เอาไว้เลย
คิดว่าเขาสิตอบสนองนี่แหละ แต่เขาก็เมินเฉยพี่น้องเอ้ย นี่ครับเฮ็ดขนาดที่ขาวดินยังหายาก
ตือเลยวันนี้
<laughs> ถือไว้ <laughs> รอบหน้ามาใหม่อีกบ่ <laughs> บัดเพิ่นออกก็มีคือกันล่ะครับผมบัดเพิ่น
บัดมานบ่
บัดมานเพิ่นสิอีก อย่าว่าเพิ่น
แต่ว่าเพื่อนบ่สิคือถอดเขาคือเก่าบ่
พี่น้องเขาคือเก่าบ่เถอะ
บ่หลับ
<laughs> บ่
บ่หลับบ่จำ
บัดบ่ถือจังว่าเพิ่นก็บ่มีกระตาใส่บ่ได้เด้ครับพี่น้อง บัดบ่ถือจังว่าก็ซั่นหาเฮ็ดใส่กระตาก็บ่มี <laughs>
ออกตัวกลับอ่ะ
ออกตัวกลับ
เก็บสะสมไปจ้ะพี่น้องค่ะพอเก็บกับบ่ได้แกงนี่จ้ะ
แม่นครับ <laughs>
บ่มีแนวอื่นเนาะ
ถึงจะว่าเฮ็ดบ่ออกครับผม ก็เลย
ก็จะกินหมดอายเอ๋ย
แต่จอก็ขึ้นมาหาเก็บเหรียญเบิดพี่น้องเฮ็ดก็ได้
ว่าบ่ออกก็เฮ็ดผึ่งแดงข้างในก็
โพอยู่ครับ
ตัวให้เฮาดีใจแล้วเนาะ
แม่นตัวคิดฮอดอีกคือเก่าล่ะครับผม
ตัวให้คือต่อ
แม่นพอพอสองมื้อก็มาใหม่
<laughs>
<laughs>
ก็ย้อนคือน้ำเขาอ่ะ
คือน้ำเขานี่แหละครับ
นี่อ่ะ
เอาเอาบ่ได้เลยเรา
โอ้ คือน้ำเขาเฮ็ดหยัง
บ่คิดก็บ่ได้ครับผม คิดคิดไปคิดมาก็คือเพิ่นสิออกหลาย ทุกปีเพิ่นก็เคยออกหลายนะครับผม ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ถือว่าเป็นน้ำ
นี่ได้อ้ายน้องนี่นะ
อากาศบ่ทัน
ฝนที่ละอายมื้อนั้น
เอา
เมื่อเฮาลงเมื่อนั่นเฮาลงเมื่อวิทย์นะฝนตกบักแห้งเขาเจ้าว่าพวกเขาผู้เพิ่นขึ้นมาขุดจิโปม
ดิน ดินก็เลยเย็นครับผมบัดนี้ เฮ็ดก็เลยหายากครับผม เพราะว่าดินนี่ก็ต้องการความอบอ้าวได้เฮ็ดจึงเกิดดีครับผม
อืมจ้ะเอาเลยเด้อ
เอาเลย ที่ที่เครื่องโฟนคือ ข้าวดินก็อึดแต่เก่าข้าวดินจนโอ้ยเอามาบ่เบิดครับผู้เพิ่นเกิด
จนบ่เอาแล้วเดี๋ยวบ่แนมเบิ่งซะแล้ว <laughs> นี่บ่แนมบ่ได้แกงได้นี่ ถ้าบ่แนมเบิ่งเพิ่นบ่ได้แกงเลยจ้ะพี่ ต้องแนมเนาะต้องแนมหาจนแบบยาก
อืม <laughs>
กลมๆจ้า อย่านั่งโดนได้แหงหมองหมูดุด จะให้ตกขึ้นนะ
ได้ตุ่มได้ป่ะ
แต่ของแถมเด้
ของแถมจากป่า คือแมงแดงและตุ่ม
หมูดุด พอได้เก่า
มาป่ายามใดก็พอได้เกายามมื้อแลงครับผมพอได้ยาท่าให้กัน <laughs> พอบ่ว่างงาน <laughs> เราดินก็ห่างๆเก็บลงไปเรื่อยๆเอาครับผม
อู้สอนสามผลแต่สอนสี่ผล
เอาไปได้เนาะ
เอาอะไรเอาดอกเดียว
โอ้คืออะไรครับพี่น้องผม
ใส่อยู่นะ
ได้เนาะข้าวจนพลานปัน
น้าดีอยู่ดีเลยแข็งพอ
นี่ครับผมเอาไปมากก็จะได้แกง
เดี๋ยวอีกอ่ะ
นี่แหละครับผม
ไงคือกันตัวนี้
หาเรียบน้ำไป <laughs> ต่างเมื่อนี่แหละครับ โอ้ย มันเป็นมือหนึ่งที่
มาจ้ะมาจ้ะ
หายากขนาดครับผมเห็ด อืม
โอ้ยเกิดตรงหมูดูดอีกแล้ว
มันเกิดเกิดไก่กับหมูดุดเนาะ
ดูดเป็นดอกเฮ็ดลูก เอาบ่ได้ดอกดอกนี้เอาดอกนี้
ข้าวจุนพูนนี่ครับผม อืมพอดี พอดีกับแกงเห็ดขาวดินใส่กับเห็ดกอแดงอ่องต้องใส่กันเลยครับผมบัด
อืมที่ละน้ำแดงอ่อง
เห็ดกอกับน้ำมันหวานบัดนี้
มาเกือบ
ขาวดินกับนุ่มๆมานี่โอ้ยเข้ากันครับผม
จ้ะ
สุดยอด บานสวย
<laughs> บ้านงามอยู่นี่ พี่อาจุ้ม
ขนาดที่ขาวดินก็ยังห่างกัน
จุ้ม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 
แต่เก่าเห็ดขาวดินนี่โอ้ย
เป็นขาวๆเนี่ย
เป็นขาวๆ
นี่
เอาเพิ่นก็ได้เริ่มเห็นตะปอตะแปะขึ้นไม่แน่ละครับผม
มาท่านหอด คนมาสู่มือได้อายผู้ก็ได้
เอา
นี่จุ้ม เจ้าก็มาสอนแน่มาขุดที่โลที่โปมแน่จุ้มเพิ่นเหี่ยงกันอยู่
การหาอยู่หากินธรรมดาล่ะครับผม
จ้ะ
ดำรงชีวิตไผมัน
ไปหา
ต่างคนต่างหา หากินแนวใดผู้ใดหาทางใดก็หากินทางนั้นแหละครับผม
ได้ฐานะทางไหนเนาะ
แม่นครับ ถ้าทางหาเห็ดก็หาเห็ด
นี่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  จูมจูมวานวานวาน
ถ้าหาทางไปหาปูปลาหน้าน้ำก็ไปหาปูหาปลาไปละครับ แต่ทุกคนก็เฮ็ดได้เบิดทุกคนละครับหาหยังก็ได้ เพื่อ
ครอบครัวเนาะ
ดำรงชีวิตเพื่อครอบครัวไปแต่ละมื้อแต่ละเว้นครับผม โอ้ยบ่ได้ดอกอีกเต็นเอาไปซะพี่ๆเอาดอกพี่
นี่ มื้อนี้งามขาวดินเด้อจ้ะพี่น้อง
นี่แม่ครับผมขาวจิ
เพราะว่าเฮ็ดอื่นบ่มีให้งาม เฮ็ดหลาย
<laughs> อ่างามบ่สิเฮ็ดแหละครับผมว่าแต่ใดเพิ่น
เฮ็ดละอ่ะคือจัง เอานี่เด้นี่
อยู่ไส
ก็ว่าเห็น
ขนาดเฮ็ดขาวดินยังหลีจนว่า
เพิ่นกะลี่ของเพิ่น
นี่ครับผม
บ่แม่นโดนหรอบ่ดอกนี่ นี่นี่นี่
แต่ว่าได้หลายๆก็คันสมกระแสด้วยวันนี้ครับผม นี่ครับผม
เอาทางสันตัดก็เป็น
มีดคมทุกทางนี่ครับ อืมโอ้
น้ำมันได้ตัดร้านกระโหลงตัวอ่ะ
บ่
เอาแมนนี่ตัวนี้ เพิ่นกำลังเป็นไข่ เขาดิน
เพชรชมพู่บ่มีเลยน้องดังผู้มื้อนี้
บ่พอนางเอก
นางเอกผู้จองบ่พอเลยครับ
บ่พอนางเอกเลยพอแต่แม่ชี
สวัสดีครับ
ไอ้สองดอก สองดอกซ้อน ซ้อนสอง
สบายใจได้เลยขั้นตอนสองขั้นตอนสามจังสิยากนี่
โอ้ย เห็ดขาวดินก็ยังโดนเขาโครงการคนละครึ่ง อีกหนึ่งจุ่มจ้า พี่อีกสองจ้า อึบ
เอาอะไรอยู่บ่
ไม่ได้แล้วจ้าเป็นเสื้อพี่เอาตัวพี่
นี่เอาตัวขาวๆ
มันเป็นเสือใส่นะ <laughs> เป็นเชื้อ
เป็นเชื้อเห็ด
เป็นเชื้อเห็ดจ้ะ นี่อีก จ้ะ
เก็บสะสมไปพอได้ตื่มกันครับผม
กินบดแล้วนี่
เนาะ
จ้ะ น้องขาวดินอู้ขาอวบเพิ่น
ครับอวบหน้านี้
ขาอวบ
แกงหนุ่มขนาดนี้ครับ
จ้ะ อันนี้เห็นสีคือคือแน่จ้ะ นี่ไอ้สอง แพ็คคู่ งามงาม พี่อีกสองอีก ก็สิได้แกงอยู่ตัวละ เพื่อพี่เพื่อน้องตัวนี้
นี่เราหน่อยนะ จุ่มๆเสียบอยู่ด้วย
ตกจะหาดอกคำหนึ่งบ่
มันจะติดพ้นหมดนี่
อุ้ยก็จะกินโถเลยแม่แล้วมันหายากอายก็ได้
เนาะ
อืม
ยอมกินเอาสดน้ำได้หลายเอา
นี่จ้ะ นี่ไอ้
ใช่
นี่มันก็มีอนาคตอยู่ด้วยนี่
อุ้ยเดี๋ยวน้องคนร้ายอยู่หน่อยๆเอาเห็ดกัน
แม่น แบบว่ากำลังมีแดดนะ
แม่นเห็ดก็เลยเริ่มออกครับผม
ข้าวดินนั่นแหละค่ะ
มันข้างหลังอันจิก
เกือบนะนี่นะ
เกือบเกือบเกือบ
เกือบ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 
แต่ว่ากระดอกแข็งงามอยู่ด้วยครับ
สวยอยู่ จ้ะฝนบ่ได้ห้ามเพิ่น
นี่
ฝนสิอ่ะ
ผลจูมผลจีข้างหลัง นั่น
โอ้คือจุ่มงามค่ะ มันจุ่มนึงนะจุ่มนึง เอาจุ่มนี้ก่อน
สองลงนะ นี่ครับจุ่มงามๆครับผมจะเป็น
อุ้ยหมด
หมดดำเลย
กัดบ่
กัดเนื้อเขาเนี่ย
เออเออเออ
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่
กัดเลย
กัดเลยตัว
เออเออ อาด จุ่มนี่
มึงเนี่ยครับ
จุ่มนี่มาโผล่
สามสี่ดอก
หนึ่งแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้พี่อีกไอ้
นั่น ใช่ละ
พี่ จุ่มอยู่ผู้เดียวตัวนี้ อยู่ผู้เดียวดอกนี่ กลมๆเลย จ้ะ
ตรงข้างหลังกี่กี่
เห็นไหม
นั่นจุ่มน่ะเห็นไหม
อืมข้าวดินกะหรี่คือกันจ้ะ หลีดีตัวนี่เพิ่นนี่ก็ได้ โอ้นี่ขายาวเนาะเพิ่นนี่เนาะ เยอะ
ขาสวยขาสวย
ขาสวยดอกสวย จำ เต็มเลย อึบ จุ่มสวย อู้ ตัวมันใครเฮ็ดละโงก
<laughs> ยกให้ขาวดินเป็นนางเอกได้ไหมครับ
จ้า นี่เด้
<laughs> เพราะว่านางเอกชมพู่บ่เห็นกันมาเนี่ย
บ่มีเนาะ
บ่มีครับกอแดงกับพ่อปานนัน
เห็นไหม จ้ะ อืม
โอ้งามเลยครับ
จ้ะ เฮ้ย คู่ คู่สวย
อืม หัวเสียบ
จ้ะ นี่อ่ะ อุ้ย เรามาหมอตัวละ เก็บใส่กระตาไว้แล้วก็ดึงขึ้น
ใส่กระเทกระตาเฮ็ดเหีย
เทขวมนี่เป็นเหลืองอยู่เด้อพี่น้องเฮ็ดคาดินเนาะ
นี่ครับ
อีกดอกนึง
เวลาสิล้างเห็ดขาวดินนี่บ่ยากเด้อครับ ต้มน้ำร้อนเดือดๆแล้วก็เทลวกตัดขาออกดีๆ
ตัดขาก่อนจ้า
ตัดขาก่อนเนาะขั้นตอนแรก ใส่กะละมังต้มน้ำเดือดๆเทใส่ล้างอ่อนอุตัวครับบ่มีหักมีเพครับผม
จ้ะ
แกงแซ่บคือเก่าครับผม
ยังฝากตา
เห็ดเผิงตองนะครับ
เพิ่งขมิ้นเนาะ
เผิงขมิ้นน้อยหรือเผิงตองนั่นแหละครับผม
โอ้ยสวยจังเลย นี่อีกอ่ะ ดอก หมอโคบานสวยๆ หมอบ้านเขาเก็บหมอโคบานให้โก วันนี้มาหมอโคบานให้เข้าดินเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ อึบ อึบอึบเพื่อกะหรี่หมุนอยู่ใน กอหญ้าคือกัน อีกดอกหนึงจ้ะ เฮ็ดเพิ่งตองคือเกาหวาน
แม่นเฮ็ดเปิ่งตอง
หลายดอกอยู่จ้ะ นี่ ติดขี้ดินเลยจนเบิ่งบ่ออกนี่
เฮ็ดแกงแซ่บๆนี่เกิด
นี่อีกนี่อีก
บ่อยแห้งครับผม แห้งแซ่บด้วยครับผม
อืม นี่อีก
ใช่ละ
นี่อีก
เอ้าสามสี่ดอกครับ
อืม ก็บ่สังเกตดีๆก็บ่ฮู้ว่ามันขาตามไปอีก
อืมขาต่ำหลาย
มันจ้ะท้องเพิ่นเหลืองๆแสบอยู่จ้ะ อีกจ้ะ จ้ะ
เล่มไปเล่มมากันเติมกันหลายเติบอยู่ตัวครับ
ได้แล้วเนาะ หยายังนี่ หยาผมเปล่าอยู่บ่
คมปลาคือกันแต่เพิ่นบ่ทันได้แตก
บ่ทันแก่เนาะ
แตกความคมเพิ่นออกมา
เอาได้ไหม ได้อยู่ตัวนี้
นะครับผมหลายเติบ
จ้ะ เอา
ไปหาดงใหญ่ๆบ่เห็นมาหาได้เป็นแปลนแถว
บ่แม่นเหรอ
ดินทรายปลาลาง
พะลาน พะลานปะหัง
พระลานปลาหางครับมวลปลาลางครับผม มันก็อยู่ใน
ผู้จอง
ผู้จองคือเก่าครับผมแต่อยู่พระลานป่าหังลงมาทางลงเมืองแหละครับผม เก็บเล่มไปครับ ช่วงเฮ็ดหายากครับผม บรรยากาศก็ร่มรื่นเย็นดีเด้อครับป่าหังได้หลายเนี่ย
เย็นอยู่ถ้าอยู่ในห่มหังถ้าออกไปแดดกันเอ้ย
แม่น แม่นเอารู้แต่ได้ล้าขันออกแดด
เย็น
<laughs> อ่ะครับผมมองเบิ่งผลงานครับผม โอ้ยมีขี้หนากตามลงมาแบบหลายคือเก่าครับผม
เจาะคุ้มตา
พี่อีกมาทางพี่ได้จากที่ผม
พอกี้คือหอดเขาจ้า
ผลของการคิดฮอดเขาครับผม
กอแดงบ่ค่อยมีเลยเนาะ
แม่นครับ
กอแดงกับบ่ค่อยมี
<laughs>
เพิงชมพู่นางเอกผู้จองกับบ่พอกันเนาะ
แม่นครับผม
บ่พอกันเลยจ้ากอแดงอันลิงเก็บไว้ถ่ากับบ่หลายดอกดอกจ้าพี่น้อง
นี่ครับ
จ้า เฮาได้เฮามันเป็นเฮ็ด กอแดงบ่หลายดอกเนาะออกใหม่ก็แม่นเฮ็ดเพิงแดงขาหลายนี่พี่น้องจะเพิ่นเกิดมาแนวใดเห็นสี่ดอกเนาะเบิดผู้เบิดเขาเนาะ
แม่นครับผม
เพิงดำก็ประมาณ สามสี่ ดอกค่ะอยู่ข้างล่าง กะมีเพิงตองแน่เนาะ
ครับผม
ลักๆมื้อนี้สิเป็นขาวดินเด้อจ้านางเอกของเฮามื้อนี้สิเป็นสีขาวจ้าพี่น้อง น้องขาวดินจ้าเป็นนางเอกเฮ็ดนาขาวเนาะ
แม่นครับผม
เฮ็ดโบราณโบราณจ้าพี่น้อง ก็ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินเนาะพอได้แกงกินบ่เบิดจ้าพี่น้องเกือบเต็มกระตาเฮาอยู่เนาะ
แม่นครับผม แม่นครับผม
จ้าผลงานคือฮอดภูฮอดเขามื้อนี้เป็นคลิปของวันที่ห้าเนาะจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปนึงเด้อจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืม ซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเขามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการที่ชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผม บ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ตื้ออยู่บ่อ้าย ตื้อบ่
บ่ตื้อ
บ่ตื้อ
<laughs>